อ่ะทีนี้นะคะเรามาเฉลยแบบฝึกหัดที่สองกันต่อเนาะคราวที่แล้วนะคะเราเฉลยไปทั้งหมดสองข้อ ทีนี้เรามาเฉลยข้อที่เหลือดีกว่า มาข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามโจทย์บอกว่า เดี๋ยวซูมใกล้ๆก่อนเนาะโจทย์บอกว่าเซตของ C นะคะมีสมาชิกเป็น x โดยที่ x เนี่ยเป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าสิบ เรามาเขียนนะคะ เขียนให้เป็นแบบแจกแจงสมาชิก เราจะเขียนได้ว่าเซต C ของเราเนาะจะมีสมาชิกเป็นอะไรจำนวนเต็มที่มากกว่าสิบก็จะเป็น สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ สิบสาม ไปเรื่อยๆใช่ไหมเอ่ย นะคะ อันนี้ก็เป็นเซต C ของเรา ซึ่งเซต C ของเราเนี่ยเราไม่ทราบว่ามันมีกี่จำนวนถูกไหม เพราะว่ามันไปเรื่อยๆเลย ดังนั้นเซต C ของเรานะคะ ก็เลยเป็นเซต เป็นเซตอนันต์นั่นเอง อ่า เซต C ไปแล้วเรียบร้อย ต่อไปค่ะมาดูเซต D กัน เซต D ของเรานะคะ มีสมาชิกเป็น สอง เซตของ สี่ หก สี่ แล้วก็เซตของ สอง ทีนี้เราเซต D เราทราบจำนวนสมาชิกไหม เราทราบเนาะ เพราะว่าเราทราบว่ามีสอง มีเซตของ สี่ มี หก มี สี่ แล้วก็มีเซตของ สอง ใช่ไหมคะ มีจำนวนสมาชิกทั้งหมด ห้า ตัวนั่นเอง ดังนั้นเซต D ของเราค่ะ เราทราบว่ามันมีจำนวนสมาชิกทั้งหมด ห้า จำนวน ดังนั้นนะคะ ก็เลยถือว่าเป็นเซตจำกัดเนาะ เพราะเราทราบนะคะว่ามีกี่จำนวน อ่ะ ที่นี้ค่ะ มาดูข้อห้า ข้อห้าเป็นเซต E เซต E นะคะ มีสมาชิกเป็นลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ต้องเป็นเซตอะไรอยู่แล้วเอ่ย เป็นเซตอนันต์นั่นเองเนาะนะคะ เพราะว่าเราไม่ทราบว่าสมาชิกเนี่ยมันมีกี่จำนวน ทีนี้มาดูข้อหกค่ะ ข้อหกเป็นเซตของ F เซต F นะคะ มีสมาชิกก็คือ ศูนย์ สอง สี่ ไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่งร้อย นะคะ สำหรับข้อเซต F เนี่ยนะคะ ถ้าเราทราบตัวสุดท้ายค่ะ ถ้าเราทราบว่าตัวสุดท้ายอยู่ที่ตัวใดนะคะ แปลว่าเซตนั้นเนี่ยเป็นเซตจำกัดเนาะ เราทราบตัวสุดท้าย แปลว่าเซตนั้นเป็นเซตจำกัดนะคะ ถ้าเซตนั้นเนี่ยไปเรื่อยๆนะคะ จนเราไม่สามารถว่ามีกี่จำนวนเนาะ ก็จะเป็นเซตอนันต์ ทีนี้ข้อเจ็ดค่ะ ข้อเจ็ดเป็นเซต G เนาะ เซต G นะคะ เขาบอกว่ามีสมาชิกเป็น x นะคะ โดยที่ x เนี่ยเป็นสมาชิกของ i i ก็คือจำนวนเต็มนะคะ แล้วก็ x ของเราเนี่ยต้องน้อยกว่าหกแล้วก็มากกว่าห้า มีจำนวนเต็มไหมที่น้อยกว่าหกแล้วมากกว่าห้า ลองนึกซิ ไม่มีเนาะนะคะ ดังนั้นเซต G ของเราก็เลยเป็นเซตว่างนั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อแปดเป็นเซตของ H เซต H นะคะ มีสมาชิกเป็น x โดยที่ x เนี่ยเป็นสมาชิกของ i ยกกำลังบวก i ยกกำลังบวกนะคะ เป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเอง แล้วก็โจทย์ยังบอกอีกว่า x น้อยกว่าศูนย์มีจำนวนเต็มบวกที่น้อยกว่าศูนย์ไหมนะคะ เราต้องทราบก่อนว่าจำนวนเต็มบวกของเรานะคะ ก็คือจะเริ่มจาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะ ดังนั้นนะคะจะมีเต็มบวกที่น้อยกว่าศูนย์ไหม ไม่มีนะคะ ดังนั้นเลยทำให้เซต H ของเรานะคะเป็นเซตว่าง ต่อไปค่ะ ข้อเก้า ข้อเก้าเป็นเซต I เซต I นะคะ บอกว่าเซต I มีสมาชิกเป็น x ตัว x เป็นจำนวนเฉพาะบวกที่เป็นจำนวนคี่ อ่ะ เรามาเขียนแจกแจงให้เห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นก่อน เป็นจำนวนเฉพาะบวกแล้วก็เป็นจำนวนคี่ด้วยนะคะ ก็จะเริ่มที่ สาม ห้า เจ็ด ไปเรื่อยๆ นั่นเองนะคะ นี่ก็คือเซตของ I เห็นไหมว่ามันไปเรื่อยๆ เราไม่ทราบจำนวนสิ้นสุด ดังนั้นเซต I ของเราค่ะ ก็เลยเป็นเซตอนันต์นั่นเอง เลิศค่ะ ทีนี้ค่ะ มาดูข้อสุดท้ายข้อสิบของเราเนาะ เป็นเซต J นะคะ เซต J มีสมาชิกเป็น x โดย x ของเรานะคะ เป็นสมาชิกของจำนวนนับ จำนวนนับก็คือจะเริ่มที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ แต่ว่าเขามีเงื่อนไขค่ะ เขาบอกว่า x กำลังสองบวก ห้า x บวก หก เท่ากับศูนย์ อันนี้เราต้องไปหาก่อนนะคะว่า x ของเราเป็นเท่าไหร่ โดยไปแก้สมการนั่นเอง สมการของเรานะคะก็คือเป็น x กำลังสองบวก ห้า x บวก หก ใช่ไหมคะ เราจะนะคะแยกเป็นสองวงเล็บค่ะ อ่ะ แยกเป็นสองวงเล็บ ก็จะเป็น x กับ x นั่นเองนะ การแก้สมการเนาะ อะไรคูณกันเราได้หกนะคะ บวกกันเราได้ห้ามีไหม ก็มีสามกับสองนะคะ ดังนั้นเราได้แล้วว่าสมการของเรานะคะ จะได้เป็น x บวกสามกับ x บวกสอง ดังนั้น x ของเราจะเท่ากับลบสามแล้วก็ลบสอง เราได้มาแล้วว่า x ของเราเท่ากับลบสามแล้วก็ลบสอง แต่แต่เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเป็นจำนวนนับ ลบสามกับลบสองเป็นจำนวนนับไหม ไม่เป็นนะคะ ดังนั้นค่ะ เลยทำให้เซต J ของเรานะคะ เป็นเซตว่างนั่นเอง เลือกไปเลยค่ะ ดังนั้นเซต J ของเราเป็นเซตว่างนะคะอ่ะหลบหน่อยนะคะ ดังนั้นเซต J ของเราเป็นเซตว่างนั่นเองเนาะ
สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นเรื่องที่มีชื่อว่าเซตที่เท่ากันนะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่าเซตที่เท่ากันนะคะ จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอะไร เซตที่เท่ากันนะคะ จากบทนิยามบอกว่าเซต A เท่ากับเซต B หมายถึงสมาชิกทุกตัวของเซต A เป็นสมาชิกของเซต B และสมาชิกทุกตัวของเซต B เป็นสมาชิกของเซต A เนาะ ถ้ากล่าวง่ายๆนะคะ ก็หมายความว่าสมาชิกค่ะจำนวนสมาชิกเนาะของทั้งเซต A เซต B จะมีจำนวนสมาชิกที่เท่ากัน หรือ ลักษณะนะคะของสมาชิกในเซต A กับเซต B มีความเหมือนกันนั่นเอง เราจะถึงเรียกว่าเป็นเซตที่เท่ากันเนาะ การเขียนสัญลักษณ์ค่ะ เซต A เท่ากับเซต B เราเขียนแทนได้ด้วยแบบนี้เลย A เท่ากับ B นะคะ ใช้เครื่องหมายเท่ากับค่ะ มาแทนคำว่าเซตที่เท่ากันได้เลย ตัวอย่างค่ะ เขากำหนดให้เซต A มามีสมาชิก หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหม ดังนั้น เอ็น A ของเราตอนนี้ค่ะ ก็คือเป็น สี่ เนาะนะคะ ทีนี้มี B ค่ะ B ของเราเป็น สอง สี่ หนึ่ง สาม N ของ B เราตอนนี้ค่ะ ก็เท่ากับ สี่จำนวนเหมือนกัน ทีนี้เรามีจำนวนที่เท่ากันแล้ว เรามาดูหน้าตาของเขาค่ะ หน้าตาของ A ค่ะ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ หน้าตาของ B ค่ะ เป็น สอง สี่ หนึ่ง สาม แบบนี้ไม่ได้หมายความว่าหน้าตาเขาไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเซต B ของเราเห็นไหม เซต B ของเรายังไม่ได้เปลี่ยนให้มันสวยงามเลย ยังไม่ได้จัดรูปเลยนะคะ เวลาเขียนเซตจริงๆแล้วเราควรจะเขียนเรียงจากน้อยไปมากเนาะ เดี๋ยวจะเขียนนะคะ ให้ B ของเราเนี่ยเป็นในรูปแบบใหม่ ก็จะเป็นแบบนี้ B นะคะ เท่ากับ เราต้องเรียงเลขหนึ่งมาก่อนถูกไหมนะคะ อ่ะ เรียงมาเลย หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะคะ แบบนี้เราได้ B มาใหม่แล้ว ได้แบบนี้นั่นเองนะคะ เนื่องจากเซต A กับเซต B มีจำนวนเท่ากันแล้วนะคะ เรามาดูว่าหน้าตาเขาเหมือนกันหรือยัง A เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ B เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ หน้าตาเหมือนกันแล้วค่ะ ดังนั้นตอนนี้เซต A กับเซต B ของเรามีทั้งจำนวนนะคะของสมาชิกที่เท่ากัน แล้วก็ยังมีหน้าตาเหมือนกันอีกด้วย นี่แหละค่ะ จึงทำให้เซต A แล้วก็เซต B ของเราเป็นเซตที่เท่ากันนั่นเองค่ะ เห็นไหม ทีนี้นะคะ มาดูว่าการที่เซตไม่เท่ากันเนาะ เขาบอกว่าเซต A ไม่เท่ากับเซต B หมายความว่ายังไง หมายความว่ามีสมาชิกอย่างน้อยหนึ่งตัวของเซต A ที่ไม่ใช่สมาชิกของเซต B หรือมีสมาชิกอย่างน้อยหนึ่งตัวของเซต B ที่ไม่ใช่สมาชิกของเซต A นั่นเองนะคะ เราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้เลยค่ะ นี่ A ไม่เท่ากับ B เนาะนะคะ ใช้สัญลักษณ์เครื่องหมายไม่เท่ากับ แปลว่านะคะ มีสมาชิกไม่เท่ากับนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นเซตที่เทียบเท่า เซตที่เทียบเท่านะคะ เขาบอกว่าเซต A เทียบเท่ากับ B คือเซตที่มีจำนวนสมาชิกเท่ากันเนาะนะคะ หรือเราจะพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นเซตที่เทียบเท่ากันก็จะมีจำนวนสมาชิกที่เท่ากันแค่นั้นเองนะคะ เราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้ค่ะ A เทียบเท่ากับ B ใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ แทนคำว่าเทียบเท่า อ่า ยกตัวอย่างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เช่นเซต A นะคะ มีสมาชิกเป็น A B C เนาะ จะมีนะคะจำนวนสมาชิกกี่ตัวของ A มีสามจำนวนเนาะ ทีนี้ B ค่ะ มีสมาชิกเป็น หนึ่ง สอง สาม ดังนั้น N ของ B ก็มีสมาชิกเป็น สามจำนวนเหมือนกัน ทั้ง A และ B นะคะ มีสมาชิก สามจำนวนเท่ากัน ดังนั้นก็เลยเป็นเซตที่เทียบเท่ากันนั่นเองนะคะสำหรับเซต A กับเซต B เพราะอะไร พอเซตที่เทียบเท่านะคะ จะเป็นเซตที่มีจำนวนสมาชิกเท่ากัน แค่นั้นเองนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูแบบฝึกหัดที่สามนะคะ เรื่องเซตที่เท่ากันเนาะ จะทำให้ดูนะคะบางข้อและในคาบหน้าเราจะมาเฉลยด้วยกันนั่นเองนะคะ ข้อแรกหนึ่งใหญ่ค่ะ พิจารณาว่าเซตในแต่ละข้อต่อไปนี้เป็นเซตที่เท่ากันหรือไม่ จะทำให้ดูนะคะสองข้อด้วยกันก็คือ ข้อที่หนึ่งแล้วก็ข้อที่สามนะคะ ข้อแรกค่ะ เขากำหนดเซต A กับเซต B มาให้ เซต A นะคะ มีสมาชิกก็คือ สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามสิบสาม แล้วก็ สี่สิบสี่ นะคะ เอ็น เอ ของเราตอนนี้นะคะ มีทั้งหมด สี่จำนวนเนาะ ทีนี้เรามาดูเซต B กันบ้างนะคะ เซต B ตอนนี้มีจำมีสมาชิกเป็น สี่สิบสี่ ยี่สิบสอง สิบเอ็ด สี่สิบสี่ แล้วก็ สามสิบสาม เห็นไหมว่าเซต B ของเรานะคะ มีทั้งตัวที่ซ้ำกัน แล้วก็มีการไม่ได้เรียงด้วย ก่อนที่เราจะทำกันนะคะ เราจะต้องมาจัดรูปแบบของ B ก่อนละกันเนาะ จัดใหม่นะคะ เราจะเรียงก็คือเราจะนำเรียง สิบเอ็ด มาก่อนใช่ไหมคะ ก็เขียนเลยว่าเซต B ของเรามีสมาชิกเป็น สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามสิบสาม แล้วก็เห็น สี่สิบสี่ ไหมเอ่ย มันมีสองตัวนะคะ การเขียนเซต ถ้าเจอกันซ้ำแบบนี้ มันก็เปรียบเสมือนมีแค่ตัวเดียว ก็เขียนไปเลยว่า สี่สิบสี่ อีกตัวหนึ่งนะคะ เห็นไหมตอนนี้เซต A ของเรามีทั้งหมด สี่จำนวน B ของเราก็มีทั้งหมด สี่จำนวนเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูหน้าตากันค่ะว่าเขาเหมือนกันไหม A มี สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามสิบสาม สี่สิบสี่ ส่วน B ล่ะคะก็มี สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามสิบสาม สี่สิบสี่ เหมือนกัน อ่า ทีนี้ในข้อหนึ่งนะคะ เซต A กับเซต B ของเราตอนนี้มีทั้งจำนวนสมาชิก แล้วก็มีทั้งหน้าตาที่เหมือนกันด้วย ดังนั้นเลยทำให้ข้อหนึ่งของเรานะคะ เซต A เป็นเซตที่เท่ากันนะคะกับเซต B นั่นเอง อ่า ได้แล้ว ทีนี้ค่ะมาดูข้อสาม ข้อสาม เซต A เขากำหนดให้เนาะ เซต A นะคะมีสมาชิกเป็น เก้า อ่ะ เขียนไว้ก่อนว่าเซต A มีสมาชิกเป็น เก้า ค่ะ ส่วน B ล่ะคะ B นะคะมีสมาชิกเป็นเซต เก้า นั่นเอง เซต A นะคะมีจำนวนสมาชิกเป็นหนึ่งจำนวน B ก็มีจำนวนหนึ่งสมาชิกเป็นหนึ่งจำนวนเหมือนกันค่ะ แต่ว่า จำนวนสมาชิกเท่ากันก็จริง แต่ว่าเรามาดูหน้าตาเขากันก่อนค่ะ เขาเหมือนกันไหมเนาะ อ่ะ A นะคะ มีหน้าตาเป็นเก้าสมาชิกของเขา ส่วน B ค่ะ มีหน้าตาเป็นเซตเก้า ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะ เลยทำให้เซต ของข้อสามของเราเนาะทำให้เซต A นะคะ ไม่เท่ากันกับเซต B นั่นเอง ทีนี้นะคะเรามาดูข้อสองใหญ่กันชึบ ข้อสองใหญ่เนาะเขาให้เรานะคะ ดูเซตที่เขากำหนดมาให้ แล้วก็ให้ตอบว่าเซตที่เขากำหนดมาให้เนี่ยมันเป็นเซตที่เท่ากัน หรือว่าเป็นเซตที่เทียบเท่ากัน ทำให้ดูข้อหนึ่งนะคะ แล้วก็ ข้อสอง ข้อหนึ่งเนาะนะคะ ข้อหนึ่งเซต A นะคะ มีสมาชิกเป็นหนึ่ง สอง เจ็ด มีทั้งหมดสามจำนวน ส่วนเซต B ค่ะ ก็มีสมาชิกเป็นหนึ่ง สอง เจ็ด มีทั้งหมดสามจำนวน มีจำนวนที่เท่ากันด้วย แล้วก็มีทางหน้าตาสมาชิกที่เหมือนกันด้วย ดังนั้นค่ะ ข้อหนึ่งเซต A กับเซต B ของเราก็เลยเป็นเซตที่เท่ากัน ขีดถูกไปเลย ข้อสองค่ะ เซต A ของเรามีสมาชิกเป็นสอง สาม สี่นะคะ มีสามจำนวน เซต B ค่ะ มีสมาชิกเป็นแปด เก้า ห้า มีสามจำนวน ทีนี้มาดูหน้าตากันค่ะ หน้าตาเป็นสอง สาม สี่ ส่วนเซต B เป็นแปด เก้า ห้า เหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันเลยเนาะนะคะ ดังนั้นมีแค่จำนวนสมาชิกที่เท่ากันเท่านั้น เลยทำให้ข้อสองนะคะ เซต A กับเซต B ของเราเป็นเซตที่ เทียบเท่ากันนั่นเองค่ะ โอเค